สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอัดคลิปกันท่ามกลางสายฝนกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่อัดวันนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝนตกแทบจะทุกวันนะคะ ไม่มีแสงแดดได้ช่วยเลย ก็มืดคลิปนี้อาจจะมืดนิดหน่อยนะคะ ก็ที่เราจะมาพูดในเรื่องของสิวๆกันอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ที่บุ้งจะมาแนะนำจะเป็นตัวครีมแต้มสิวนะคะ ซึ่งครีมแต้มสิวเนี่ยอย่างที่เห็นกันไปในเขาเรียกว่ารูปหน้าปกของคลิปเรานะคะ จะมี before and after นั่นคือจมูกของเรานั่นเอง <laughs> ก็คือช่วงนั้นเอ่อเป็นช่วงที่ฮอร์โมนบุกหนักมากนะคะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเครื่องสำอางไม่ได้แพ้อะไรทั้งนั้นเลย มาซึ่งฮอร์โมนล้วนๆนะจ๊ะ ซึ่งเป็นแต่จมูก และก็พอดีกับช่วงที่แบรนด์ส่งตัว ทั้งตัวเจลแต้มสิว แล้วก็ตัวครีมแต้มสิวมาให้ลองนะคะ ตัวนี้ที่จะมาแนะนำก็คือน่าจะคุ้นหูคุ้นตาของสาวๆหลายคนนะคะ เป็นตัว TOMEI ครีมแต้มสิวนั่นเองนะคะ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ TOMEI แอนตี้-แอคเน่ ครีมนั่นเอง แล้วตัวที่พ่วงมาด้วยเนี่ยก็จะเป็นตัว TOMEI ครีมไดเจลนั่นเอง ก็จะเป็นเจลแต้มสิวที่ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาสิวไปอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ ซึ่งแบรนด์ TOMEI เนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินกันมาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อครีม เดี๋ยวบุ้งจะโชว์เนื้อครีมกับเนื้อเจลให้ดูก่อนแล้วกันนะคะ
Like a mind freak, abracadabra, boy, you put a spell on me. I can't take this anymore.
เนื้อครีมกับเนื้อเจลจะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะความแตกต่าง เนื้อเจลเนี่ยจะไหลแบบนี้เลย ส่วนเนื้อครีมเนี่ยก็จะคงที่แบบนี้นะคะ เกลี่ยแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัว TOMEI แอนตี้-แอคเน่ ครีมนะคะ เขาก็จะมีคุณสมบัติ เจ็ด ประการในหลอดเดียวนะคะ ตามที่แบรนด์เขาเคลมไว้เลย นั่นก็คืออันแรกเนี่ยจะยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวนะคะ ข้อที่สองก็จะช่วยในเรื่องของการลดการบวมแดงนะคะ ที่เป็นสิวอักเสบอะไรต่างๆนะคะ บนผิวหน้า ส่วนข้อที่สามเนี่ยก็จะช่วยลดความมัน ส่วนข้อที่สี่นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเพื่อลดการอุดตันของรูขุมขนต่างๆนะคะ มาถึงข้อที่ห้านะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความกระจ่างใสนะคะ แล้วก็จะลดพวกรอยดำต่างๆที่สิวนั้นหายไปแล้วแต่ว่ายังทิ้งรอยดำอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่หกเนี่ยอันนี้ชอบมากนะคะสำหรับคนผิวแห้งอย่างเราก็คือช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื่นไม่แห้งลอกเวลาเป็นสิวเนี่ยคนที่ผิวแห้งมากๆเนี่ยจะรู้เลยว่าสิวบริเวณที่เป็นสิวเนี่ยผิวจะแห้งลอกตลอดเวลานะคะ ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดนะคะ ก็จะช่วยสมานผิวแล้วก็กระชับรูขุมขนนั่นเองก็เหมือนเป็นการรักษาผิวรักษารอยสิวไปในตัวนะคะ ส่วนส่วนผสมเด่นๆนะคะ ในหลอดนี้บูจะแนะนำส่วนผสมที่สำคัญแล้วกันนะคะ ตัวแรกนะคะส่วนผสมตัวนี้นะคะเป็นสารที่เลียนแบบสารที่มีอยู่ในชั้นผิวของเราจริงๆนะคะ เพื่อเป็นการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของลดการอักเสบของผิวหนังนะคะ สารต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวควบคุมนะคะ จะเป็นตัวควบคุมเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ ควบคุมความมันของผิวหน้าของเราด้วย และที่สำคัญลดการอักเสบของผิวหนังนะคะ ตัวต่อมาเนี่ยจะเป็นสารสกัดจากต้นกระบองเพชรนะคะ ตัวนี้จะช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็เป็นตัวสำคัญนะคะ ที่ช่วยให้รูขุมขนของเราเนี่ยเล็กลงด้วยนะคะ ส่วนตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพืชนะคะที่จะให้สาร antioxidant กับเราเนี่ยค่อนข้างมาก หรือว่าในปริมาณที่สูง เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการลดรอยดำหรือว่าจุดด่างดำต่างๆนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะก็จะมีวิตามิน บี สาม นะคะ ที่จะช่วยบำรุงผิวของเราให้ชุ่มชื้นไม่แห้งลอกนั่นเองนะคะ อย่างคุณสมบัติ เจ็ด ประการที่บุ้งบอกไปตอนแรกนะคะ และโดยส่วนมากนะคะส่วนประกอบต่างๆเนี่ยจะมาจากธรรมชาตินะคะ ก็ถือว่าปลอดภัยมั่นใจได้นะคะ มาถึงวิธีการใช้นะคะ ตัวนี้ก็สำคัญมากๆเลยหนึ่งนะคะ อย่างของบุ้งเนี่ยก็ทดลองใช้มา หนึ่งถึงสอง วิธีนะคะ อย่างแรกก็คือใช้ความมั่นใจในตัวเองก่อนก็คือทาตัวนี้ตัวเดียว ตัว TOMEI แอนตี้-แอคเน่ ครีมเนี่ยตัวเดียวในบริเวณที่เป็นสิว ช่วงนั้นที่บุ้งโชว์ไปว่าบุ้งเป็นสิวบริเวณจมูกใช่ไหมคะ บุ้งก็ปาดเลยจ้า ทาบริเวณทั่วจมูกแบบนี้เลยนะคะ ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอน แนะนำให้ทาหลังหลังเราลงสกินแคร์ทุกอย่างแล้วเหมือนกับครีมแต้มสิวเลย ส่วนคำถามที่ถามว่าถ้าเกิดว่าเราทาในช่วงเช้าใช่ไหมคะ แล้วเราจะต้องการแต่งหน้า มันจะต้องรอนานไหมหรือว่าจะเป็นคราบหรือเปล่า เนื้อครีมจะคล้ายๆกับ base เลยค่ะ สามารถเป็นตัวเคลือบผิวไปได้เลย เวลาทาเมคอัพครีมกันแดดหรือว่าอะไรต่างๆลงมาเนี่ยไม่มีเป็นคราบแน่นอนนะคะ ตัวนี้บุ้งใช้ทั้งเช้าและเย็น แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะคะสำหรับสาวๆที่เป็นสิวค่อนข้างเยอะ แล้วก็สิวอักเสบบวมแดงมากๆเนี่ยบุ้งแนะนำให้ทาตั้งแต่เริ่มที่สิวเนี่ยเป็นรอยแดงๆ หรือว่ารู้ว่าสิวกำลังจะขึ้นนะคะ ส่วนมากจะเห็นเป็นจ้ำแดงๆนะคะ ให้เริ่มทาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะ ด้วยตัวครีม ส่วนใครนะคะที่ว่าสิวเยอะเหลือเกิน หรือว่าจะอยากจะให้สิวเนี่ยอักเสบน้อยลง หรือว่าอยากจะหายเร็วนิดนึงเนี่ยเขาจะมีตัวเจลนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นเจลแต้มสิวเป็นยาปฏิชีวนะนะคะ มีตัวยาคลินดาไมซินนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะช่วยลดการอักเสบของสิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ วิธีการใช้ก็ส่วนมากวิธีการใช้ของบุ้งนะคะ บุ้งจะใช้ตัวนี้แต้มสิวบริเวณที่เป็นสิวอักเสบเม็ดใหญ่ๆก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยครีม TOMEI แอนตี้-แอคเน่ ครีมตัวนี้ที่เห็น before and after นะคะ ตอนนั้นช่วงนั้นประมาณหนึ่งอาทิตย์แหละ สิวก็ค่อนข้างลดลงแล้วก็ค่อยๆจางหายนะคะ รอยสิวคือตอนแรกเป็นสิวแบบตกใจมาก เหมือนกับว่าหน้าเราอะแห้งลงแล้วตรงเนี้ยลอกหมดเลยค่ะ แล้วก็สิวขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ ส่วนมากจะเป็นรอยแดงจนแบบหลายๆคนทักว่าจมูกไปทำอะไรมา เพราะว่าเป็นแค่จมูกเท่านั้นเองนะคะ ส่วนหน้าอื่นๆไม่ได้เป็น เราก็เลยจัดตัวนี้ไปก่อนนะคะ ตอนแรก ทาเป็นครีมไปเลยค่ะ เพราะว่าค่อนข้างง่ายดี บุ้งจะทาทั้งหมดบริเวณรอบจมูกเลยนะคะ ช่วยได้เยอะในเรื่องของเอ่อผิวที่แห้งแห้งต่างๆที่ลอกคือตัวนี้เนี่ยลดรอยแดงได้เยอะส่วนรอยดำเนี่ยเราก็คือทำใจไว้ตั้งแต่แรกตั้งแต่เป็นสิวแล้วแหละคือต้องรักษาแล้วก็ใช้เวลาไปเรื่อยๆนะคะก็เลยทาไปเรื่อยๆส่วนราคานะคะบุ้งยังไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าหลอดนึงเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในด้านล่างรายละเอียดวิดีโอให้แล้วกันส่วนถามว่ากี่มิลลิกรัมนะคะตัวนี้จะอยู่ที่ห้ามิลลิกรัมนะคะส่วนตัวครีมก็อาจจะใช้ค่อนข้างเปลืองนิดหน่อยสำหรับเรานะคะเพราะว่าเราชอบแบบโบกไปเลยนะถือว่าเป็นการมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะที่ว่าเราลองแล้วแล้วก็ชอบนะคะยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ